หนุ่มกรรชัย สารภาพตอนอายุ 23 เป็นคนยังไง วินได้ฟังถึงกับขำลั่น แน่นอนค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จัก หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย นักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดัง มากความสามารถที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ปัจจุบันผันตัวเองเป็นพิธีกรรายการดังทั้ง รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และโหนกระแส นอกจากนี้ก็มีช่อง YouTube ของตัวเอง วันกรรชัยทอล์กที่ล่าสุดเป็นตอนของพระเอกหนุ่มสุดฮอตวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร ที่มีบางช่วงบางตอน หนุ่มวินเผยถึงธุรกิจของตัวเอง จนพี่หนุ่มเอ่ยปากชมว่าเก่ง เด็กสมัยนี้คิดไว แต่พีคสุดทำเอาหนุ่มวิน และทีมงานขำลั่น เมื่อพี่หนุ่มเล่าถึงชีวิตตัวเอง ในอดีตตอนอายุ 23 โดยพี่หนุ่มบอกว่า เชื่อไหมตอนพี่อายุ 23 อะ พี่ยังไปเที่ยวกับผู้หญิงอยู่เลย จริงๆอายุ 23 พี่ติดหญิง พี่ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลย ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องทำอันนู้น ทำอันนี้ คิดอย่างเดียวเลยคือ วันนี้จะไปหาใคร จะต้องไปเที่ยวไหน คิดแค่นี้จริงๆ นับว่าเป็นเรื่องราวในอดีตของพี่หนุ่มที่เรียกเสียงหัวเราะจากหลายคนได้เลยล่ะจ้า